สิบสี่นาที วัดเดินมาบอก
อะฮะ
พอมันแปดสิบปุ๊บใช่ไหม เกมวันเนี้ยประวัติศาสตร์
นี่เราพากันเดินไปที่หน้าร้านเลย โอ้โฮ นี่ช่วง 1 ทุ่มนะครับ 1 ทุ่ม
หกสิบสี่ครับ
ดูนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะครับ แล้วก็นอก ๆ ร้าน
เยอะสองเดือนเนี้ย
หกสิบสี่จ้ะ
แต่ก็ยังมีนะ
ให้ชมช่วงที่
เพราะว่าก็
เอ่อไข่ปูกับไข่แมงดา
เป็นลูกค้า walk in นะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวออกเยอะๆเยอะๆแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาไม่เจอหนูก็กลัว
พี่
พี่ฝนสวัสดีครับ
อันเล็กเอาแยก
อ้าวสวัสดีค่ะทำไมมาดึกจังเลย
ไม่ปลาร้าไม่ปลาร้า
ฝนมันลงหนัก
ฮะ
ฝนมันลงหนักมากเลย
โอ้โห
อ่ะไม่
ที่นี่ก็หนัก
ผม
ปลาร้าไม่ปลาร้า
เหมือนกันค่ะ
ผมไม่สู้ฝนเท่าพี่ฝนเลย
แยกแยกแยก
สวัสดีครับแม่ นี่วันนี้ถือโอกาสมาชมเป็นช่วงลูกค้า walk in ใช่ไหมคุณวัด
ไม่ walk in ครับพี่
ไม่ walk in เหรอ?
อันนี้คือคิวตามบัตรคิวเลยครับผมวันนี้ walk in ไม่มี
อ๋อ ตามบัตรคิว
เปิดร้านกี่โมง
ครับ
เปิดร้านสี่โมงสิบสี่นาทีแปดสิบคิวเต็มวันนี้ประวัติศาสตร์เลย
เปิดร้านสี่โมง
เหรอ โอ้โฮ โอเค
ใช่
พี่
ขออภัยช่วงต้นคลิปนะครับผม
ภายในสิบสี่นาทีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบมีนานะคะหกห้านะคะ
ขออภัย อะฮะ 20 นาทีเท่านั้น
สิบสี่นาทีค่ะถ้าถามเขาอยู่
14 นาที โอ้โฮ ไม่ใช่ลูกค้า walk in นะครับแค่ขายต้นคลิปด้วยนะครับ
หกสิบห้าครับ
โอ้โฮ นี่คือบิลนะครับอันนี้
แรงมากก็แรง
65 นะครับ
ใช่ครับผม
ยอมใจทั้งลูกค้าแล้วก็แม่ค้าเลยนะครับสำหรับร้านนี้นี่
อันนี้หกสิบห้าครับยกรถอย่างเดียว
โอ้โฮ
หกสิบห้าสี่ร้อยบาทจ่ายเงินฝั่งนี้ได้เลยค่ะพี่ ฝั่งพี่โอนใช่ไหมคะ พร้อมเพย์ครับ
เป็นประวัติศาสตร์เลยเนาะพี่ฝนเนาะ
อะไรนะคะ
ศูนย์หกห้าครับ
โอ้โฮ เปิดปุ๊บ คิวบิลเต็มปั๊บ อื้อฮือ
สามเก้าหกค่ะเก้าเก้าสองสี่
นี่นะครับ ไม่ใช่ลูกค้า walk in นะครับ
สี่ร้อยบาทครับผม
ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ โอ้โฮ
ใช่ครับผม ขอบคุณค่ะหกสิบหกครับ
มันเต็มอะค่ะ มันแน่นจน
พี่ห้าไข่หนึ่ง
อันนี้รวมรวมรถด่วนแล้วนะ
หกสิบหกยก ยกรถหนึ่งห้าไข่หนึ่ง
อ๋อ
รวมรถด่วนหมายถึงรถวิ่งอะค่ะ
แซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่ง
ที่วิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอา
แล้วก็ไม่ปลาร้า
อันนี้พี่คิวที่เท่าไรครับเนี่ย
ไม่ปลาร้า
69 นะครับผม อื้อฮือ
ปลาร้า
เผื่อจะออกงวดนี้นะ 69
อ่ะเรียบร้อยครับพี่พี่จี้หกสิบหกของพี่
ให้โชคดีนะคะ
โอ้โฮ
ได้ทางไหนก็ขอให้ได้
ตอนนี้ก็ยำยกรถล้วน
ใช่แล้วก็ปูม้าครับ
ๆ เลยครับตอนนี้ ไล่คิว ไล่บิลอยู่
นี่ค่ะพี่จี้ดูให้หนู
นี่มาช่วงบรรยากาศนี้ก็ได้ ได้ฟีลไปอีกแบบหนึ่งนะ
ของพี่
ผมจะเห็นแสงสีเสียงของพี่ฝนเยอะขึ้น
หกสิบเจ็ดครับผม
นี่นะครับ
หกสิบเจ็ดยกรถอย่างเดียวพี่ป๊อป
นี่ นี่ถือว่าเพียงพอสำหรับลูกค้าเนาะ เพียงพอสำหรับลูกค้าที่จองไว้
ใช่ครับผมเพียงพออยู่
อืม
มาหกสิบเจ็ดครับพี่
เพียงพอแล้วก็น้ำตาคลอ
หกสิบเจ็ดของพี่สี่ร้อย
น้ำตาคลอด้วย 14 นาทีนะแม่ โอ้โฮ แล้วลุยฝนกันอย่างงี้เลย โอ้โฮ
พี่ครับสองไข่คือไข่แมงดากับไข่ปูครับ
นี่นะครับพี่ฝนเขาก็จะซับ
แมงดาปูหนึ่งอันแล้วก็ปูปลาหมึกหนึ่งอันครับ
ของ เขาเรียกอะไรนะ ซับน้ำของปลาแซลมอนเนาะ
แล้วก็เอ่อสามไข่คือไข่ปูไข่ปลาหมึก
เขาจะมีของตัวเขาเองนะครับ
ซับหมด
ไข่แดงเค็ม
แซลมอนแซลมอน
แล้วก็แซลมอนสี่อันครับจ้ะแล้วก็ยกรถอันหนึ่งนะพี่
ครับ
ยกรถปลาร้าแล้วก็ปลาร้าสองขอสักครู่นะครับ
ทีแรกผมคิดว่าพี่ฝนจะไม่ขายนะ
ปลาร้า
ทีแรก
ขายค่ะ ถ้าบอกว่าขายก็ขาย
เพราะคน
ปลาร้าสี่
จะสภาพไหนก็ช่างฝนตกยังไงก็ต้องขาย
ต้องขายนะ เพราะบอกลูกค้าไปแล้วเนาะ
ใช่ ยังไงก็ต้องขาย
เรียบร้อยครับพี่
เรียกได้ว่ามาตามนัดจริง ๆ ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกล่องพี่
ถ้าโพสต์ขายคือต้องขายนะครับ
ใช่
อันนี้มีห้าอันหนึ่งเจ็ดยกรถหกสิบแปดค่ะสิบแปดด้วยไซส์เล็ก
นี่ โอ้โฮ น่าทาน ๆ
หกอภิจิพี่ห้าไข่หนึ่งสองไข่แมงดาหมึกครับ
อันนี้แซลมอนนะครับ
แมงดาหมึก
ไล่ ไล่ กำลังแล่แซลมอนอยู่
อันนั้นอะไรอ่ะ ปูเรียวเซียวหมึก
ไอ้นี่เยี่ยรถ
นี่
หนูขอหกสิบแปด
จริง ๆ ขับมาก็หวั่นใจอยู่ กลัวว่าจะหมดก่อนแล้ว แล้วก็ปิดแล้ว
หนักยกรถ
ทุกทีผมจะเห็นขึ้นป้ายแล้ว หมดทุกอย่าง
แล้วก็แซลมอน อ่ะพี่ อันนี้จ้ะพี่ ดูให้ด้วยนะ มันมีทั้งหมดแปดกล่อง ใช่ค่ะ มีอันนี้สี่พี่ อันนี้ห้า
หลังจากวันนี้เจอกันอีกทีหนึ่งเมษานะคะ
1 เมษายนนะครับ
Yes
สองอันเนี้ยพี่เรียบร้อยค่ะ
เมษายนหก ห้า
มีภารกิจอะไรเอ่ย?
ก็งานบวชไงคะ
งานบวชของคุณวัดนะครับ
ว่าจะอบลาอุปสมบท
หกสิบเก้าครับ ใช่สามอย่าง
นี่นะ 69
หกสิบเก้าคือปลาร้าไม่ปลาร้าไม่แปดศูนย์
1 เมษายนนะครับ ถือว่าพี่ฝนประกาศเรียบร้อยแล้วนะ เป็นงานอุปสมบทของคุณวัดนะครับผม เจอกันอีกทียาว ๆ เลยตอนนั้นเลย
ห้าร้อยอันนี้ให้เขา
จากงานบวชก็ลุย
อ่า พร้อม แสงสีเสียงพร้อม
ทุกอย่าง
ลุยทุกอย่างนะครับผม
รายการโทรทัศน์ รายการทีวียูทูบเบอร์ทุกอย่างมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ พร้อมลุยนะครับ พี่ฝนบอกไว้แล้ว
เจอกันแน่นอน
เพราะว่าอันนั้นมัน
อื้อฮือ
พี่ครับอันนี้น้ำปลาร้าหรือปลาร้า
ถือว่ากระแสแรงขึ้นเรื่อย
หกสิบเก้า
ๆครับ ไม่ตกจริงๆร้านนี้
พี่ตี้หกสิบเก้าค่ะ
ด้วยรสชาตินะครับ แล้วก็วัตถุดิบราคาที่มันไม่แพงนะครับ
น้ำปลาร้าตาม
ให้วัตถุดิบดี ๆ ให้เยอะ ๆ ไปเลย
เจ็ดสิบห้าไข่แล้วก็หนึ่งไข่คือไข่ปูครับ
แล้วก็เรื่องน้ำยำนะครับ
ห้าไข่แล้วก็ไข่ปู
เด็ดจริง ๆ ครับผม
ปลาร้าหนึ่ง
จะเป็นแบบปลาร้า หรือว่าไม่ใส่ปลาร้าก็อร่อย
เก้าสองร้อยเจ็ดสิบครับผม
แล้วตุ๊มีอะไรอีก
ห้าร้อยสามสิบ
อื้อฮือ
จบ
เนี่ยครับดู วัตถุดิบแต่ละอย่างนะครับ ให้ชิ้นโต ๆ แน่น ๆ เนื้อ ๆ เน้น ๆ เลยนะ
บินอยู่ตรงนี้เจ็ดสิบสองแล้วหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยตามแค่เหลือตรงนั้นอย่างเดียวพี่อันนี้เจ็ดสิบของ
เนี่ยแซลมอนพอออกมา มันจะมีความมัน
อืม
ใช่
ก็เลยต้องซับในส่วนนั้นออก
ใช่ค่ะ ความมันแล้วก็น้ำคาวปลาแค่เนี้ย
ห้าไข่หนึ่งพี่เรียบร้อย
เมื่อก่อนหนูก็ไม่รู้หรอก
เจ็ดสิบสองครับผมหมายเลขเจ็ดสิบ
ครับ
เพื่อนที่เขาเป็นเชฟเขาทำพวกร้านอาหารอะไรพวกเนี้ย
สองครับ
อือฮึ
เขาก็บอกเราก็เออจริง ๆ ด้วย
พอทำแล้วก็
ห้าไข่พี่ป๊อปอันนี้ห้าไข่เจ็ดสิบสอง
รู้สึกดี
เจ็ดสิบสามครับหมายเลขเจ็ดสิบสามค่ะ
จริง ๆ แล้ว
ตรงนี้ได้เลยค่ะพี่
ถ้าพี่ฝนนะครับ เขาจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับทุกอย่าง
พี่ป๊อปอ่าเจ็ดสิบสามยกรถอย่างเดียวครับ
จะทำวัตถุดิบเหมือนกับทานเอง แล้วก็ให้ลูกค้าทานแต่ของอร่อย ๆ นะครับ เหมือนที่บอกอะ ไม่อยากให้ลูกค้าที่มาไกล ๆ เขาเสีย เสียความรู้สึกเนาะ มาแล้วแบบเออ
พี่คะพี่ผู้หญิงพี่ไม่ค่อย
ไม่เจอ ก็สบายใจได้เลยนะครับ ถ้าเกิดดูทางเพจ อ่า เพจของแซ่บซิ่ง
เนี่ยอย่างปีหลังๆเนี่ยหอยแครงมันจะน้อย
เจ็ดสิบสี่
อืม
หอยแครงน้อยไข่ปูน้อย
ครับผมแซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่ง
เราก็จะมาหนัก หนักปูม้ากับพวกเนี้ยของที่มีให้
โอ้โฮน่ะ
แต่แซลมอน
ใช
เห็นไหมครับ
่
ดูความน่ารักของแม่ค้า
ทีนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ ใช่
ดูสิ
เราให้แบบแน่นเลย
ผมเคยถามนะ เคยถามว่า "ไม่นับเหรอ?" แม่ค้าบอก "ไม่นับนับไม่ได้ไม่มีเวลานับ"
อันนี้เจ็ดสิบสี่นะพี่ป๊อป
ไม่ได้หรอกพี่
อันนี้น้ำยำก่อนหนูเอาหมูทอดกระเทียมไข่แบบ
เนี่ยครับแล้วดู ความสะอาดสะอ้านนะครับ ดู จานแรกแซลมอนให้ชิ้นใหญ่ ๆ โต ๆ นะ คือกัดไปเรารู้เลยว่าเป็นแซลมอน ไม่ใช่ว่า เออ กินเนื้อปลาแบบไม่สวย
ใช่ค่ะ
แต่เห็นไหม
นี่ผักไม่มีเลยนะ
เนี่ย
ข้างล่างเนี่ยผักน้อยมาก
เห็นไหมไม่มีเลย ให้ดูอีกครั้ง นี่เมนูนี้ 400 บาท ยำยกรส
อะไรอ่ะ เอาไม่เอาไม่อยู่ไม่อยู่โทร หมูทอดกระเทียมบวกไข่ดาวแล้วขอเอ่ออันตอนนี้เสร็จแล้วขอแซลมอนหนึ่ง
เท่ากับว่าตรงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ
เจ็ดสิบสี่ครับ
อะไรนะคะ
ของร้านแล้ว ช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว
ลูกค้าห้าไข่เซตสุดท้ายไข่อะไรหมดอย่างอันที่มีอยู่หนูอัดให้เลยนะคะ
อืม
เจ็ดสิบห้าครับ
นี่นะครับ ดู
อุ้ยพี่หนูตักเนี่ยช้อนหนึ่งเนี่ยน้ำพริกไข่ปูร้านค้าจานละสามสี่ร้อยยังไม่เท่าหนูตักเลยนะ
จริง ๆ อันนี้ผมไม่เถียง
บอกหนูกล้าพูดเลย
ไม่ไม่ไม่อันนี้เจ็ดสิบห้า
น้ำพริกไข่ปูร้านอาหารนะคะมีแต่เนื้อมะยมค่ะ
อันนี้ ไม่มี
บอกให้
ไม่ใช่
เพราะว่าอันนี้ปลาแค่แซลมอน
ใจไม่ถึงเท่าพี่ฝนอย่า อย่านะครับ อย่าริลองทำนะครับ
ไม่กำลังซื้อเราเยอะด้วยเพราะเรารู้ว่าลูกค้าเยอะเราต้องซื้อวันละปริมาณแบบ
อืม ให้ถึง
ห้าสิบหกสิบโลอย่างเงี้ยพี่
อืม เนี่ยครับ พี่ฝนก็ไม่ใช่ว่าจะขายแล้วแบบเอากำไรอะไรเยอะแยะอย่างเดียวนะไม่นะ
บอกลูกค้าไปด้วยให้
เจ็ดสิบ
ขายแล้วก็เทกแคร์ลูกค้าไปด้วย
ลูกค้า เอาอะไร เอาหมูสับ
อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าวัตถุดิบบางอย่างหมดนะครับ ก็จะเสริมเป็นอย่างอื่นเข้าไป
ได้แล้ว ก็พิเศษให้พี่ก็บอก อ๋อ
พี่อันนี้เรียบร้อยครับ
จ้าเหมือนเดิมนะ
นี่นะครับ
ยกรถอันหนึ่งครับ ยกรถอันหนึ่งแซลมอนหนึ่งปูม้าหนึ่ง
ปูหมึกแมงเค็มแซลมอนสามโอเค
นี่นะครับ นี่คือบิลที่
มีปะตรงที่ปู
จองไว้ล้วน ๆ เลยนะครับผม
ยกรถค่ะแซลมอนตอนนี้
หลังจากชุดนี้คือโค้งสุดท้ายของที่ร้านแล้ว
หนูแล้วเจ็ดสิบสี่
แล้วก็จะแยกย้ายกันทานอาหารแล้ว
มีอะไรนะปูม้าใช่ไหมปูม้าอ๋อเหรอปลาแซลมอนอันนี้
อืม
จ้ะ
อันนั้นแหละที่ไม่มีข้าวโพด
หันไปเจอแม่ดมยาแล้วไหวไหมเนี่ยแม่
จะได้พักแล้วค่ะ
จะได้พักแล้วนะ
จะได้เอาบุญพี่มันก็ไม่นานนะ งานวันที่ยี่ห้าวันนี้ยี่สิบมีเวลาเตรียมงานสี่วัน
4 วันไม่พอด้วยนะ เอาจริง ๆ
สี่วันพี่แล้วหนูทำทุกอย่างจัดสถานที่
พี่ของอันนี้เหลือแซลมอนอันเดียวครับเจ็ด
ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมขบวนแห่พ่อแม่นาคข้าวของกองบวชทุกอย่าง
สิบหกค่ะ เจ็ดสิบหกพี่จี้
โอ้โฮ
อันนี้นะคะของพี่
ถ้าถ้าถ้าเป็นเพื่อนใน Facebook จะเห็นทุกอย่างเลยทั้ง
อือฮึ
อันนี้เจ็ดสิบหก
ทำงานทั้ง คือเต็มที่อ่ะกับงานนี้มาก งานบุญอ่ะเนาะ
ใช่ งานบุญเนาะ
มีโอกาสอ่ะ
งานบุญ
เรื่องบุญได้ทำทำเถอะค่ะ
ครับ
บางคน เดี๋ยวพอ
เจ็ดสิบเจ็ดครับผมหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คนคนคนเป็นไม่ได้ทำคนทำไม่ใช่คนเป็นนะไม่มีประโยชน์
ไข่ปูปลาหมึกแมงเค็ง
ใช่
อย่างเดียวค่ะ
จบแล้วสำหรับวันนี้ ใช่ไหมคุณฝน
ใช่ค่ะ
จบแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบบาทค่ะ
โอ้ วันนี้ถือว่ามาถ่ายกันถึงในช่วงเบรกสุดท้ายของที่ร้านเลย
แรงมากวันนี้เป็นแรงแรงจริง
แรงมาก
ๆ แบบอยาก
14 นาที
อยากร้องไห้เลย
<laughs>
สิบสี่นาที วัดเดินมาบอก พอมันแปดสิบปุ๊บใช่ไหมวัดเดินมาบอก
อะฮะ
เราก็เลยถามเธอมันกี่โมง เพิ่งจะสี่โมงสิบสี่นาที
สี่โมงสิบสี่นาทีนะ
ก็เลยจะ บอกน้องๆขึ้นแจ้งเพจแอปเฟซแล้วก็แชร์ บอกเลยเพราะเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวไม่เจอ
เดี๋ยวจะเก้อกัน
ก็คงน่าจะเป็นเอ่อวันเป็นวันสุดท้ายของเดือนเนี้ยแหละที่จะเปิดก็เลยเยอะตั้งแต่ศุกร์เสาร์แล้วค่ะศุกร์เสาร์
ครับ เท่ากับว่าจะเปิดจนถึงวันไหนนะ
เนี่ยค่ะ วันเนี้ยวันสุดท้ายใช่
วันเนี้ยคือวันสุดท้าย แล้วเจอกันอีกทีคือวันที่หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาใช่ค่ะ
หนึ่งเมษานะครับ
หลังจากเสร็จงานเขาพอดี
จำไม่ผิดก็เป็นที่จังหวัดราชบุรี
ราชบุรีค่ะ FC ท่านใดถ้าชมอยู่
ราชบุรี
ไปร่วมบุญไปร่วมบวชพระใหม่กันได้นะคะ
นี่นะฮะ
ที่บ้านแถวไอ้ยที่ราชบุรีอำเภอโพหักค่ะตำบลโพหักตำบลโพหักใช่
นี่นะฮะ ก็
วัดใหญ่โพหัก
ทักไปทาง Messenger ก็ได้ ถ้ามีเวลาตอบ
Messenger ก็ได้ใช่ค่ะ
ของทางพี่ฝนนะครับสำหรับวันนี้เราก็รบกวนมาจนถึงเบรกสุดท้ายเลยครับ ก็ฝากมาชิม ฝากมากดไลค์กดแชร์มาชมคลิปพี่ฝนเยอะๆนะครับผมนะคะสวยใจดีแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้ถ่ายรูปได้เลย โอเค ไปกะปอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ